นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะณ บัดนี้ พวกเรา ทั้งพระภิกษุสมณเณรและอุบาสกอุบาสิกาท่านสาธุชนทั้งหลาย มาถึงการถึงเวลา ที่พวกเรา จะได้ พากัน เจริญภาวนา เพื่อการศึกษา ข้อวัดปฏิบัติ ฝึกหัด จิตใจของตนเอง ในวันนี้ จะอธิบายเรื่องการวิธีรักษาจิตใจของตน เพื่อให้ทุกท่านทุกองค์และ อุบาสกอุบาสิกาทุกคน เพื่อจะได้นำไปพินิจพิจารณา หาหนทางแก้ไขปรับปรุงพัฒนาจิตใจของตน เพื่อให้เกิดผลเกิดประโยชน์ เกิดความร่มเย็นเป็นสุข เกิดขึ้นแก่ตน และบุคคลที่เข้าไปนั่งใกล้ของบุคคลที่ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขนั้นด้วย การที่พวกเราจะได้พิจารณา ดูจิตใจของตนเองอยู่ทุกอริยบถ การยืนเดินนั่งนอน นั้นพระพุทธองค์ทรงสั่งสอนเอาไว้ ให้พากันฝึกฝนอบรมจิตใจของตน เพื่อให้อยู่ในขอบเขตของคุณงามความดี ถ้าหากพวกเราไม่ศึกษาไม่ปฏิบัติ ไม่ฝึกหัดดัดแปลงแก้ไขแล้ว จิตใจของคนเหล่านั้นเป็นของที่ รั่วไหลไปตามกระแสของกิเลสได้ง่าย เช่นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ทั้งหลายก็ดี อันมีอยู่ประจำโลกนี้ แต่หากจิตใจของพวกเรานั้น มันก็วิ่งไปตามกระแสของ กามคุณทั้งห้า ตามอำนาจของสิ่งเหล่านั้นมาสัมผัส เป็นเพราะเหตุอะไรจิตใจจึงเป็นเช่นนั้น จิตใจของพวกเรานั้นเคยคุกคี เคยมัวเมาลุ่มหลง เคยพัวพันฟั่นเฟือ ยึดเหนี่ยวอยู่ตลอดมาหลายภพหลายชาติแล้วนั่นเอง ใครๆก็เหมือนกัน แห่พระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย นักปฏิบัติทั้งหลายก็มาแก้ไขกันเรื่องอย่างนี้ ว่าจิตใจของพวกเรานั้นทำไมจึงวิ่งตามกระแส ของกามคุณทั้งห้าอยู่ตลอดเวลา พวกเราท่านทั้งหลาย การที่จิตใจของพวกเรานั้นเคยชินต่อเรื่องอย่างนี้ เคยติดอยู่กับเรื่องอย่างนี้ เรื่องอย่างนี้เป็นเครื่องร้อยรัด ผูกมัดรัดรึงตึงตาจิตใจของพวกเรานั้นเอาไว้ หลายภพหลายชาติที่เราเกิดมาเป็นรูปเป็นร่างอันนี้ แต่จิตใจของพวกเรานั้น มันเป็นของที่ไม่ตาย มันเก็บสะสมหมักหมมทับถม เอาไว้ยึดมั่นเอาไว้ ไม่ผ่อนคลายไม่เสียสละ จิตใจมันชอบอย่างนั้น เมื่อมันชอบอย่างนี้เองมันก็ติดอยู่กับสิ่งเหล่านั้นเป็นธรรมดา พวกเราทั้งหลาย ที่เป็นนักปฏิบัติควรฝึกหัดสังเกตดูจิตใจของพวกเรา ที่มันหลงมัวเมาอยู่กับสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ เราควรที่จะฝึกสติปัญญาของเราให้ดี เพื่อจะได้พินิจพิจารณาหาวิธีแก้ไข หาวิธีตักเตือนจิตใจของพวกเราที่ลุ่มหลงไปตามกระแสของอารมณ์นั้นๆข้อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก นักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย เราควรที่ จะพิจารณา เพื่อให้รู้เท่ารู้ทัน กับสิ่งเหล่านี้ที่มาสัมผัสซึ่งกันและกัน ถ้าหากพวกเรายังไม่รู้เท่ารู้ทันแล้ว จิตใจของพวกเรานั้นก็ไม่แคล้วที่จะวิ่งไปตามกระแสของอารมณ์นั้นอยู่ แต่อย่างไรก็ตามพวกเราเป็นนักปฏิบัติ ไม่ควรหวั่นไหวในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ เราจะหาวิธีแก้ไขด้วยความภาคความเพียร ความประโยคพยายามสร้างสมอบรมสติปัญญาของเรา เพื่อจะได้ เข้ามาดูจิตใจสิ่งที่มันรั่วไหลไปตามอารมณ์นั้นๆเมื่อไรแล้ว หากสติปัญญาของพวกเรายังไม่แก่กล้า ไม่สามารถ ตักเตือนจิตใจของพวกเราได้ จิตใจของพวกเรานั้นก็ย่อมไปตามกระแสของอารมณ์อยู่ ฉันใดก็ดี พวกเราก็ต้องเป็นผู้มี ขันติความอดทน เอาไว้ อดกั้นเอาไว้ ได้มาพิจารณา ดูจิตใจของพวกเรามันวิ่งไปตามกระแสของอารมณ์นั้น มันจะเกิดสัมผัสเรื่องอะไรก็ตาม แนวรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์นี้ อะไรเกิดขึ้นก็ตามเราก็จะพยายาม ที่จะให้มีสติสัมปชัญญะ รู้เท่ารู้ทัน ใน สิ่งที่สัมผัสนั้นนั่นจนได้ ตราบใดที่เรายังไม่รู้เท่ารู้ทันแล้ว เราก็ยังเสียสละละไม่ได้ ปล่อยวางไม่ได้ แม้ปล่อยวางยังไม่ได้ก็ตามแต่เราเป็นผู้ขวนขวยประโยคพยายาม หาวิธีศึกษาให้รู้ให้รู้ซึ่งโทษ ของจิตใจของพวกเรานั้นไปลุ่มหลงอยู่ แล้วก็จะได้ตักเตือนจิตใจของพวกเรา เพื่อให้รู้โทษ ในเรื่องกามคุณทั้งห้านั้น เมื่อเขารู้โทษเมื่อไร เขาก็จะได้ปล่อยวางออกจาก เขาไป ก็คือจิตใจนั่นเอง แต่เขายังไม่รู้โทษ แล้วเขาก็ยังวางไม่ได้ ชั้นใดก็ดีทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดขึ้น ภายในจิตใจของพวกเรา ถ้าเรายังไม่รู้โทษ ของอารมณ์ที่เกิดขึ้นนั้น เราก็พากันวางไม่ได้เสียสละไม่ได้ ทิ้งไม่ได้อยู่นั่นเอง นี่ตามใดก็ตามบุคคลมีความประโยคพยายามมีความเพียรอยู่ ก็สามารถที่จะแก้ไขปลดเปลื้องได้ เหมือนบุคคลที่มีความเพียร ความเพียรที่ เราจะแก้ไข สิ่งที่เป็นเชือกผูกมัด หลายปมหลายเป่า หลายขั้งหลายข่าว ผูกมัดรัดดึงกันเข้าไป หลายสถานที่ แต่หากพวกเรานั้นใช้ความเพียรพยายามอยู่ จะค่อยแกะ ค่อยเปิดค่อยแก้ไข ตามปมเป่านั้นๆออกไปทีละ สิ่งละอย่างแก้ไขไปเรื่อยๆ เชือกที่ผูกมัดรัดตึงตึงตากันนั้นก็จะสามารถคลายออกไปเรื่อยๆ แก้ออกไปเรื่อยๆ จนถึงสิ้นสุดได้ ชั้นใดก็ดีพวกเราเป็นผู้มีความภาคความเพียรอยู่ จะแก้ไขปรับปรุงจิตใจของตน ให้รู้เหตุรู้ผล รู้คุณรู้โทษของอารมณ์นั้นๆเกิดขึ้น แล้วก็จะเสียสละละปล่อยวางได้ เพราะฉันนั้นเหมือนกัน แต่หากพวกเรายังละยังปล่อยยังวางไม่ได้ แต่เราก็ต้องแก้ไขไปได้ ในระหว่าง 2-3 อย่างหรือ4 อย่าง 5 อย่าง อารมณ์ที่เกิดขึ้นภายในจิตของเรามันก็จะเบาบางลงไป ถ้าบังเอิญ ที่เรา ใช้ความภาคความเพียรอยู่จนถึงเฒ่าถึงแก่ แล้วก็ล่วงลับดับไป อันปมเชือกที่ผูกกันมัดลึงตึงตาเอาไว้นั้นเราแก้ยังไม่หมด เมื่อเราแก้ไม่หมดมันก็ติดตามไปสู่ภพใหม่ รูปร่างกายของพวกเราตายไปเหลือแต่จิตใจยึดมั่นถือมั่นเอาสิ่งที่รัดลึงตึงตานั้นเอาไว้อยู่ จิตวิญญาณดวงนั้นเองมาเกิดภพใหม่ สิ่งที่ผูกมัดรัดลึงตึงตาเขาเอาไว้ เราก็ต้องจะได้แก้ไขอีกต่อไป เรียกว่าใส่ความภาคเพียรประโยคพยายามอยู่ เพื่อจะหาวิธีแก้ไข นี่ว่าเป็นคนฉลาดในการพัฒนาจิตใจหรือว่าปรับปรุงจิตใจ หาวิธีแก้ไข สิ่งที่เลวร้ายคือกิเลสทั้งหลาย มาพัวพันฟั่นเฟือ จิตใจของเราให้ขุ่นมัวเศร้าหมองอยู่ นี่ เราก็หาวิธีแก้ไขอยู่นั่นเองปรับปรุงอยู่นั่นเอง นี่เรียกว่าเป็นคนฉลาด พวกเรานี้เป็นคนฉลาดอยู่แล้ว ทำไมจึงว่าฉลาด ก็ออกหาบำเพ็ญคุณงามความดีหาที่สงบสงัด เพื่อจะหาวิธี แก้ไขปัดเป่าสลัดกิเลสออกจากดวงใจทั้งพระภิกษุสามเณรก็ดี อุบาสกอุบาสิกาก็ดี เรา ออกมาได้เช่นนี้ก็เรียกว่าเราเป็นผู้มีสติปัญญาพอสมควร ออกมาหาความสงบ ออกมาหาวิเวก ออกมาหาวิธีจะพิจารณาดูจิตของตน ออกมาแล้วเพื่อจะหาวิธีแก้ไขลดละกิเลสออกจากใจของตน ก็เรียกว่าคนฉลาดอยู่นั่นเอง แม้ยังละไม่ได้หมดก็เรียกว่าคนฉลาด ทำไมจึงยกย่องว่าเป็นคนฉลาดฉลาดหาความสงบ พวกเราท่านทั้งหลายคิดดูสิ ทั้งพระภิกษุสามเณรก็ดีอุบาสกอุบาสิกาก็ดี คนอยู่ในโลกนี้คนที่ไม่เข้าวัดฟังธรรมจำศีลไม่เจริญภาวนา ไม่พินิจพิจารณาหาเหตุหาผลว่าชีวิตของตนนี้เกิดขึ้นมาอย่างไร แล้วอยู่อย่างไร ไม่เข้าวัดเข้าวา ไม่ประพฤติปฏิบัตินั้นมันมีมากมายเท่าไหร่ อันบุคคลที่มีความประมาทอยู่นั้นมีมากมาย ไม่รู้จักหาความสงบ บางบุคคลอายุ 70-80 ปี ก็ยังไม่เคยเข้าวัดเข้าวาเลยเป็นคนมืดมนอนธการ หมกมุ่นอยู่ในบ้านในช่องหมกมุ่นอยู่ในทรัพย์สมบัติทั้งหลาย ว่าตนเองมีความสุข บุคคลทั้งหลายเหล่านั้นเองไม่รู้จักทุกข์ เมื่อไม่รู้จักทุกข์ก็ไม่รู้จักหาวิธีแก้ทุกข์นั่นเองไม่รู้จักตนเองติดอยู่ในสถานที่นั้นออกไม่ได้ เหตุฉะนั้นบุคคลติดทรัพย์สมบัติออกมาไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าตนเองติด ออกจากบ้านช่องมาไม่ได้ก็ไม่รู้จักว่าตนเองติดบ้านติดช่อง ติดความสะดวกสบายว่ามันสะดวกสบาย ตนเองติด ว่าตนเองเฒ่าตนเองแก่ก็ไม่รู้ว่าตนเองติด อันนี้เองคนติดอยู่หมกหม่นอยู่ พัวพันฟันเฟือยึดมั่นถือมั่นอยู่นั้นไม่รู้ตัว เมื่อไม่รู้ตัวแล้วก็จะออกมาบำเพ็ญได้อย่างไร เพราะกิเลสมัน มัดรัดลึงตึงตาจิตใจเอาไว้มันไม่มัดแต่ใจมันมัดทั้งรูปร่างกายออกมาทำประโยชน์ไม่ได้ นี่ก็เรียกว่าคนประมาท เกิดมาแล้วมันจะเสียชาติเปล่าแต่ชาติที่แล้วก็เคยสร้างความดีมา แต่เมื่อมาเกิดชาตินี้ไม่สร้างสมอบรมเพิ่มพูนบารมีของตนให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไป ชีวิตมันก็ตกต่ำ มันก็จะไร้ประโยชน์ลงไปเรื่อยๆฉันใดก็ดีบุคคล ไม่สร้างสมอบรมคุณงามความดีก็ฉันนั้นเหมือนกัน พวกเราท่านทั้งหลาย ดูคนประมาท อยู่ในโลกนี้มีมากชาติใดภาษาใดก็ดี แม้เป็นเมืองไทยของเรานี้ว่าเมืองพระพุทธศาสนา แต่ไม่ศึกษาหลักของพระพุทธศาสนา เมื่อไม่ศึกษาไม่น้อมนำธรรมะเข้ามาพัฒนาตนเอง มาฝึกฝนอบรมตนเองเป็นชีวิตประจำวัน ก็ไม่รู้เรื่องว่าจะพัฒนาตนเองอย่างไร จึงทำให้บุคคลนั้นได้แต่ความประมาท เสียชาติเกิดชีวิตไม่มีกำไรจะเปล่าประโยชน์ไปเฉยๆในชาตินี้ นี่เราเห็นคนประมาทเช่นนั้นเอง จะทำให้ตนเองตกต่ำที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แม้เป็นหญิงเป็นชายก็ดีแม้จะพบพระพุทธศาสนาก็ดีแต่ก็ไม่รู้จักการศึกษาไม่รู้จักการประพฤติปฏิบัติฝึกหัดตน เมื่อเป็นเช่นนี้มันก็เสียเปล่าประโยชน์พระพุทธองค์จึงทรงสั่งสอนเอาไว้ว่า บุคคลเกิดขึ้นมาตั้งแต่ จะมีอายุยืน จนไปถึง90 ปี100 ปีก็ตามแต่ไม่ได้สร้างคุณงามความดีเพิ่มพูนบารมีของตนในภพชาติที่เกิดมานั้น เรียกว่าบุคคลนั้นเกิดมา แล้วเสียเปล่าประโยชน์จากคุณงามความดีตายจากประโยชน์จากคุณงามความดีเปล่า ในชีวิตที่เขาเกิดขึ้นมานั้น นี่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนเอาไว้อย่างนี้ ถ้าบุคคลเกิดขึ้นมาแล้ว ในสร้างสมอบรมคุณงามความดี เช่นทำบุญทำทานการกุศลรักษาศีลภาวนาก็ดีสร้างสติปัญญา ในพิจารณาดูจิตใจอย่างดังบรรยายธรรมอยู่วันนี้เอง เพื่อจะพัฒนาปรับปรุงจิตใจของตนให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข บุคคลชนิดนี้เป็นผู้มีความเพียรแผดเผากิเลสให้เล่าร้อนเพื่อจะให้ถอดถอนออกจากดวงใจอยู่ นี่ว่าบุคคลที่จะมีความก้าวหน้าพัฒนาจิตใจของตนเอง เมื่อบุคคลได้ทำคุณงามความดีพัฒนาตนเองอยู่เช่นนี้เอง แม้หากไม่เฒ่าไม่แก่ 60-70 ปีตายไปก็ตามแต่บุคคลได้สร้างคุณงามความดีนั้นเป็นชีวิตที่มีกำไร มีคุณค่าสูงในภพชาติที่มาเกิด มาตนเองได้มาเกิดแล้ว มาพบพระพุทธศาสนาแล้ว เราก็ได้น้อมนำธรรมะน้ำธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้นั้น เอามาพัฒนามาปรับปรุงจิตใจของตน พัฒนาตน ด้วยธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ได้มากมันก็ได้น้อยบางคนอาจจะได้มากได้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขรู้จักเหตุจักผลว่าอะไรดีอะไรไม่ดีเกิดขึ้น รู้จักทุกข์จักสุขเกิดขึ้น เมื่อสิ่งที่ทำให้เกิดทุกข์ก็ละความ เหตุสิ่งที่ทำให้เกิดทุกข์นั้นออกไปได้แล้วก็มา พัฒนาปรับปรุงเหตุที่ทำให้เกิดสุขได้ ชีวิตนั้นก็ต้องมีกำไร นี่เกิดขึ้นมาแล้วไม่เสียเปล่าประโยชน์จากคุณงามความดีได้ตักตวงกอบโกยเอาคุณงามความดีเอาไว้ เรียกว่าบุคคลที่ไม่ประมาท เมื่อบุคคลไม่ประมาทแล้วก็เป็นบุคคลที่เจริญรุ่งเรืองต่อไปในอนาคต แต่พุทธองค์ว่า บุคคลไม่ประมาทตนเองก็เหมือนบุคคลที่ไม่ตาย บุคคลประมาทแล้วก็เหมือนบุคคลที่ตายแล้ว ทั้งสองอย่างนี้พวกเรา มาพิจารณาดูสิเป็นพระภิกษุสามเณรก็ดี เป็นอุบาสกอุบาสิกาท่านสาธุชนทั้งหลายก็ดี ถ้าหากเราประมาทแล้วก็เหมือนกับคนตายแล้วไม่มีประโยชน์อะไร คนที่ไม่ประมาทก็เหมือนคนไม่ตาย เพราะอะไรไม่ตายจากคุณงามความดีนั่นเอง แต่บุคคลประมาทนั้นเขาตายจากคุณงามความดี ที่จะพึงได้พึงถึงเขาไม่ทำเอาเขาก็ไม่ได้ที่พึ่งของเขา คนเราเกิดขึ้นมาในโลกนี้จึงสูงสูงต่ำต่ำ อยู่อย่างนี้เอง สติปัญญาก็เหมือนกัน ทรัพย์สมบัติก็เหมือนกัน ด้านจิตใจก็เหมือนกันเราพากันพิจารณาดูสิ บางคนก็โลภมากโลภะมาก จนทำให้เกิดทุกข์ กับสิ่งที่ตนเองดิ้นรนนี่เราก็เห็นอย่างนั้น บางคนก็มีความโกรธความเกลียดฉุนเฉียวอิจฉาพยาบาทกันโกรธง่าย โกรธเกลียดง่ายอารมณ์ร้อน นี่มันเป็นอย่างนี้บางคน บางคนก็ไม่มีสติปัญญามืดมนอนธการ มันเป็นอย่างนี้คนเราเกิดขึ้นมานะ แต่บางบุคคลนั้นเฉลียวฉลาด รู้จักดีจากชั่วรู้จักบุญจากบาปรู้จักถูกจากผิด รู้จักใช้ความคิดไปในทางที่ถูกต้อง เมื่อบุคคลมีความฉลาดแล้ว เขาก็สร้างสมอบรมแต่คุณงามความดีไปในทางที่ดี เป็นคุณงามความดี เป็นสิ่งที่จะมีประโยชน์ทำให้ความสุขความเจริญเกิดขึ้นทั้งตนและบุคคลอื่น นี่คนฉลาด คนฉลาดมันเป็นอย่างนี้ เพราะคนฉลาดต้องน้อมแต่คุณงามความดีเอามาไว้ในใจของตน ลองดูสิ พระภิกษุสามเณรก็ดี อุบาสกอุบาสิกาก็ดี ถ้าหากพวกเรานี้ ได้พากันใส่สติปัญญาน้อมจิตของตนเองคิดตั้งแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่เป็นคุณงามความดีที่ตนเองสร้างสมอบรมเอาไว้ เราได้ทำบุญอะไรเราได้ช่วยคนอะไรเอาไว้ เราได้รักษาศีล อะไรเอาไว้ศีล8หรือศีล5หรือศีล10ศีล227ข้อของภิกษุก็ดี เราคิดดูเมื่อเรารักษาศีลเรานั่งเจริญเมตตาภาวนา เราได้ทำคุณงามความดีอย่างนี้ น้อมนำมาพินิจพิจารณา คุณงามความดีของตนเอามาเลี้ยงจิตใจของเราเอาไว้ ใจมันก็มีความแช่มชื่นเบิกบานมีความสุขอยู่ทุกขณะ ที่เขาระลึกอยู่ แต่เราจะหมั่นระลึกอยู่ตลอดเพื่อให้ใจของเรานั้นมีธรรมะเลี้ยงจิตของเราเอาไว้ให้ใจของเรานั้นดื่มด่ำน้ำธรรมคำสอนของพุทธองค์เอาไว้อยู่ตลอด เหมือนกับน้ำที่ใสสะอาดและเยือกเย็น กินแต่น้ำเย็นอยู่ตลอดน้ำใสสะอาดตลอด จิตใจนั้นมีที่พึ่งไม่มีขุ่นมัวเศร้าหมอง นั่นแหละพวกเราก็จะเห็น ถ้าเราเปรียบเทียบถึงน้ำข้างนอก ถ้าเราดูน้ำข้างนอกมันใสสะอาดอยู่ในแก้วนี่ เมื่อเราดื่มแล้วมันเย็นฉ่ำลงไป จิตใจมันเป็นยังไงมันมีความสุขมันสนิทเมื่อกินสนิทใจอิ่มใจ ท่านใดก็ดีธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้นั้น เมื่อเราน้อมนำมา พินิจพิจารณาที่จิตใจของพวกเราแล้วแก้ไขจิตใจแล้ว ก็เหมือนกันเพราะมันปัดเป่ากิเลสความร้อนคือความโลภะออกไปเบาบางลงไป โทสะ หงุดหงิดฉุนเฉียวโกรธเกลียดกันอิจฉากันทั้งหลายมันก็เบาบางลงไป ความหลงมืดมนอนธการ มันก็รู้ มันก็แก้ไขได้ แก้ไขให้มันสว่างเกิดขึ้นมันมีสติปัญญามันรู้จักอะไรถูกอะไรผิดเกิดขึ้น เมื่อมันเป็นเช่นนี้เอง จิตใจของพวกเราท่านทั้งหลายนั้นก็เลยผ่องใส สะอาดเกิดขึ้น มีความสุขเกิดขึ้นดื่มด่ำคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ในธรรมะเกิดขึ้น ก็ใครเป็นคนได้นะก็ตนเองสิเป็นคนได้ไม่ใช่คนอื่นเขาจะได้ ถ้าบุคคลอื่นไม่มาประพฤติปฏิบัติฝึกหัดอบรมจิตใจของเขา เขาจะได้อะไรเขาไม่ได้ เขาก็มีแต่ความวุ่นวายมีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนอยู่นั่นเองวิ่งหน้าวิ่งหลังอยู่มีแต่ทุกข์ ถ้าเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของพวกเราเป็นนักปฏิบัติ พวกเราเป็นนักปฏิบัตินั้น เราอยากให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข เพราะเราฝึกฝนอบรมตน อยากแก้ไขตน อยากพัฒนาตน ให้เป็นบุคคลที่ มีความแช่มชื่นเบิกบาน คนเราเกิดขึ้นมาในโลกนี้มันจึงต่างกันเช่นนี้ บางบุคคลเนี่ยไม่โลภะ ก็สบายโทสะความหงุดหงิดโกรธเกลียดเครียด แค้นใครก็ไม่มี อิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวรใครก็ไม่มี บุคคลก็มีสติปัญญาว่องไวไม่มืดมนอนธการรู้จักดีจักชั่ว ใจของเขาก็เลยมีความสุขอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆพระก็ดีเณรก็ดีญาติโยมผู้หญิงผู้ชายอุบาสกอุบาสิกาก็ดี บางบุคคลก็ใจเยือกเย็นหน้าแช่มชื่นเบิกบานอารมณ์ดี อารมณ์ดีเพราะอะไรเพราะเขาฝึกฝนอบรมจิตใจของเขา เมื่อเขาฝึกฝนอบรมจิตใจของเขาก็รู้เท่ารู้ทันเหตุการณ์ที่อะไรดีอะไรไม่ดี อะไรควรปฏิบัติอะไรไม่ควรปฏิบัติเขารู้เมื่อเขารู้เขาก็ต้องแก้ไข ใจเขาจึงมีความสุข ดูสิบางคนไม่โกรธเกลียดใครง่ายๆ แม้เขาว่ากระทบกระทั่งแดกดันก็ไม่โกรธไม่เกลียดง่ายๆอารมณ์เย็น เพราะอะไรเขาจึงอารมณ์เย็นได้ เพราะคนอื่นโกรธเกลียดก็ดีกระทบกระเทือนก็ดีไม่ถึงใจ ไม่ถึงจิตใจเพราะอะไรจึงไม่ถึงก็มีสติสัมปชัญญะ เป็นเกาะกั้นเอาไว้ก็มีสติเขารู้ในสิ่งนี้ ว่าไม่รับอารมณ์อย่างนี้เอามาไว้ในใจของตนเพื่อให้ใจของเราทุกข์อะไร เพราะได้ยินเสียงเท่านั้นเพราะอะไรกระทบเท่านั้น ก็เหมือนสปริงก็กระเด็นกลับไปที่อื่นเพราะจิตใจไม่รับอารมณ์อันนั้นเอาไว้ ไม่เอามา ยึดมั่นถือมั่นเอาไว้ มันก็ปล่อยไปได้เรียกกันเหมือนกับสปริง จิตใจก็อยู่เป็นปกติ ถ้าหากพวกเราพิจารณาเลยแล้วว่าสติก็เหมือนนายประตู นายประตูนี้รักษาประตูดี บัดนี้จิตใจของพวกเรานั้นเหมือนกับเจ้าของนอนอยู่ในบ้าน นายประตูเขารักษาประตูแข็งแกร่ง คนที่จะเข้ามาในประตูนั้น ไม่ดีประพฤติไม่ดีแล้ว ท่าทางไม่ดีแล้วมีพิรุธแล้ว นายรักษาประตูเขาไม่ให้เข้ามาในบ้าน ไม่ให้เข้ามารบกวนเจ้าของบ้าน ไม่ให้มารบกวนเจ้านายของเขา เขาก็ไล่กลับหนีไป ชั้นใดก็ดีบุคคลมีสติสัมปชัญญะอยู่ อารมณ์อะไรจะเกิดขึ้น มากระทบเขาก็ต้องรู้ เขาก็ต้อง ปล่อยวาง ไม่ให้เข้ามายุ่ง ชั้นใดก็ดีจิตใจก็เหมือนกันจิตใจของพวกเรานั้น มันก็อยู่สบายที่ไม่มีอะไรมารบกวนมันรู้เรียกว่าจิตรู้ จิตมีสติสัมปชัญญะรู้เท่ารู้ทันกับอารมณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อรู้เท่ารู้ทันแล้วเขาก็ต้องวาง ต้องปล่อยเองโดยอัตโนมัติเพราะเขารู้ว่าอันนี้ทำให้เกิดทุกข์อันนี้ทำให้เกิดสุข อันนี้วางเป็นกลางเฉยๆทำให้จิตว่างอยู่ ว่างก็คือไม่ยึดนั่นเอง เพราะสุขมันก็ไม่เที่ยงทุกข์มันก็ไม่เที่ยง มันก็อยู่แค่นั้น มันเป็นธรรมดา สุขก็ดีทุกข์ก็ดีมันก็ไปยึดมันมันก็เกิดทุกข์ สุขก็ดีทุกข์ก็ดีมันก็เป็นอนัตตาของมันเองมันเป็นไตรลักษณ์อย่างนี้ เมื่อมันรู้แล้วมันก็จะว่างจิตใจมันก็ว่าง มันไม่ควรที่จะเอาทั้งสองอย่าง นี่เป็นเรื่องของพวกเราจะพัฒนาจิตใจของพวกเรา ด้วยเป็นผู้มีสติปัญญาหาวิธีแก้ไข เพื่อจะให้ใจของพวกเรานี้มีอิสระจนได้ ที่หากใจของเราไม่มีอิสระเมื่อไหร่เราก็ยังทุกข์อยู่ เราทุกข์อยู่นี่เองเราไม่อยากทุกข์ เราทำให้ตนเองเกิดทุกข์ทำไม เราต้องถามจิตใจของตน ไม่ต้องถามตนเขาไปถามที่จิต ใครเป็นคนถามก็คือสติปัญญานั่นเองถามจิต เพื่อจะให้จิตรับรองในสิ่งที่เขา มีความทุกข์เขารับมาหลายภพหลายชาติแล้ว ดูคนโกรธคนเกลียดคนเครียดคนแค้นกันก็ดีคนโลภะมาก อยากได้สมบัติทั้งโลกนี้มาเป็นของตน เกิดชาติใดภพใดไม่หาวิธีลดละปล่อยวางแก้ไขมันก็ติดไปอยู่ตลอดนั่นเอง เพราะเราไม่สำลักไม่แก้ไขไม่พัฒนา เกิดขึ้นมามันก็ดิ้นรนอยู่ตลอดจนถึงเฒ่าถึงแก่80-90 ปีก็ยังดิ้นรนอยู่นั่นแหละ มันก็ทุกข์ไปตลอดเพราะเขาไม่รู้จักแก้ไข ดูสิดูคนเฒ่าคนแก่ถ้าไม่เชื่อตัวผู้เทศ มันโลภะมากอยู่จนเฒ่าจนแก่จนหัวสั่นมือสั่นแล้ว มันก็ไม่รู้ว่าจะเอาเมื่อไหร่มันจะรวย เมื่อไหร่มันจะดีเมื่อไหร่มันจะสุขเมื่อไหร่มันจะพอ มันไม่มีเมืองพอ มันนี้เฒ่าๆแก่ๆก็ไม่ใช่ย่อยเราไปแย่ลองดูสิไปพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้โกรธเกลียดเราฉุนเฉียวเกิดขึ้นหงุดหงิดเกิดขึ้น ด่าลูกด่าหลานวุ่นวิวุ่นวายไปเห็นไหม เห็นกิเลสความโกรธไหมโทสะ หน้าหิ้วคิ้วขมวดเฒ่าแก่จน70-80 ปีแล้วมันก็โกรธคนนั้นคนนี้อยู่นี่ มันสะสมหมักหมมเอาไว้มันไม่ได้ละออกไป ความหลงก็หลงตนหลงตัวไม่รู้จักเฒ่าจักแก่ หลงสิ่งของต่างๆเรายึดมั่นว่าเป็นของตนเองหมดเลยทั้งรูปร่างกายก็เป็นของตนทรัพย์ก็เป็นของตนบ้านก็ของตนหมด อะไรก็เป็นของตน ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นคนก็มันมืดมนอนธการไม่รู้จัก สัจธรรมนั่นเอง จนถึงเฒ่าถึงแก่ก็ตายไปเฉยๆเวลาใกล้จะตายมองหน้าลูกหน้าหลานจะไปจับแขนลูกแขนหลานเฉยๆร้องไห้อยู่มันก็ต้องไปแล้วไปตามกรรม เอาแล้วไม่ได้อะไรแล้วเพราะไม่ได้ทำอะไรไว้นี่ มันเฒ่าแก่เสียประโยชน์เฉยๆที่เกิดมา เราควรที่จะพินิจพิจารณาตนเองให้รู้เรื่องอย่างนี้ เมื่อรู้เรื่องอย่างนี้เราจึงจะได้แก้ไขตนเอง เพื่อให้มารู้ทั้งทรัพย์สมบัติรู้ทั้งการเฒ่าการแก่ รู้ทั้งความโกรธความเกลียดกันซึ่งกันและกัน รู้ทั้งความหลง เราหลงอะไรเราก็จะได้แก้ไขค่อยเป็นค่อยไปนี่แหละ อย่าพากันเดือดร้อนวุ่นวายอะไรขอให้ทุกคนมีความภาคความเพียรประโยคพยายามใช้สติปัญญาพินิจพิจารณาสังเกตอยู่ที่จิตของพวกเรานี่แหละ แล้วเราจะได้ปลดเปลื้องแก้ไขกิเลสให้เบาบางจากจิตใจของพวกเรา มันก็จะเบาบางไปทีเล็กทีน้อยจนถึงที่สุดได้